ขอโทษนะจ๊ะนักเรียน พอดีคุณครูเอ้ยไม่ใช่คุณครูสิท่านแม่มดแอบเล่นไปหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า นี่เรียงพร้อมนักเรียนเด็กๆเอา นี่ตาลุง มาทำไมอีกเล่า นี่มันให้เด็กๆนะแต่ลุงจะมาทำไม ก็แค่ตาลุงเนี่ยอยากจะเรียนรู้วิชาของเธอนะจ๊ะหลานน้อย หลานน้อยอะไรตาลุง หนูไม่ได้เป็นหลานท่านซะหน่อย นี่ ท่านแม่มดครับ อะไรเหรอคะ เอออะไรเหรอฮะตาลุง จะมาเรียนวิชาอะไรอ่ะอ่ะตาลุงเข้ามาก็เข้ามา เดี๋ยววันนี้นักเรียนนะเราก็จะมาเอิม ใครที่ได้หมวกไปนี่ ครูจะเรียก แล้วแล้วผมผมผมฮะ เธอไม่เธอไม่ได้หมวกอยู่ที่นี่ นี่เธอ อะไรเหรอ ช่วยฝากเลี้ยง ช่วยฝากเลี้ยงดูเด็กๆพวกนี้ได้ไหมก็สนกันเหลือเกิน ช่วยเธอนะเธอ ได้ อย่างนั้นแหละ คนที่มันได้หมวกเดินมาหาคุณครู ค่ะท่านแม่มด ครับ คุณไม่ใช่คุณครูคุณเป็นท่านแม่มดค่ะ อ๋อใช่จ้ะ นี่คนที่ได้หมวกมีโอกาสได้สามคน งั้นก็มากันเลยครบสามคน ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบุกบ้านนิชากัน ฮะบุกบ้านคุณคณิชาใช่ไหมคะโอ้เดี๋ยวหนูจะไปขโมยเงินค่ะไม่ใช่อย่างนั้น คือไปคือแบบ trick or treat อะ วันนี้เนี่ยเป็นวันฮาโลวีนโอเค อ๋อ trick or treat หนูชอบอมลูกอมเลยค่ะมันเป็นลูกอมที่มันหวานมาก ยี่ห้าโบเบ หนูชอบกินกัมมี่ฮาโบแบร์ค่ะ อย่าเพิ่งโฆษณาตอนนี้ก็หนูอยากกินจิลลี่ฮาโบแบร์ค่ะท่านแม่มด ถ้าอยากกินน่ะเดี๋ยวไป ไปบ้านนิชากันมามามา มานั่งกับท่านแม่มดเร็วใครจะมานั่งแต่ลุงอยากจะนั่งสักนะ แต่ลุงเธอขี่ไม่เป็นหรอก ไม่ฉันขี่เป็นฉันเคยเป็นพ่อมด ว้าว ฉันทำไม่เป็นซะหน่อย เออฉันทำไม่เป็นน่ะ นี่ ท่านแม่มดควรทำไปเถอะฮะ เดี๋ยวดิฉันจะอุ้มเด็ก อืมคุณทีก้า แล้วก็คุณคุณทีต้าค่ะ เด็กน้อยทีต้า เบนแล้วตาลุงน่ะต้องอุ้มไหมหรือว่าให้ตาลุงขี่คอ โอ้ยหลังหักกันพอดีตาลุงแกแล้วฉันไม่ให้หรอกฉันจะถือเด็กๆเอามีเลือกด้วยเหรอเออ ตาลุงมาตามฉันก็แล้วกันเกาะไม้กวาดฉันเออโอเค นี่ ไม้กวาด หล่น นี่ว้าวอย่าลืมฉันด้วย ว้าว เฮ้ยแล้วไหนไม้กวาดของฉันล่ะ เออมันอยู่บนฟ้าอะนะ เอาแล้วฉันจะหยิบมันมาเก็บยังไง เอิม เอิมทิก้าบินได้นะเอิมวันนั้นทิก้าฟอร์มตัวปลอมฝันว่าทิก้าบินได้นี่ทิก้าตัวปลอมนั่นเป็นฝัน เออมา ทุกคน ลงมาได้แล้ว ดิ้งดะลง ดิ้งดะลง ดงดิ้ง เก่งมากเลยจ้าอ่านหนังสือเป็นด้วย ขอบคุณครับ ชุบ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  โอ้โหไปนู่นไปนี่ซ้ายขวา เฮ้ยนี่ลูกเอ้ย เอาน้ำหมดซะงั้น เออ เติมน้ำไปสิ เรื่องมากขนาดไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ ใครเคาะประตูน่ะ ดิงดะดง ดิงดะลงดงดิง นี่น้องใครเสียงเคาะประตู แม่คะมีคนเคาะประตูเดี๋ยวหนูขอไปก่อนนะคะได้สิแต่ลูกตอนนี้เย็นอยู่เหรออ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอิม ทุ่มหนึ่งค่อยกินข้าวก็ได้เนาะ ทุ่มหนึ่งเลยเหรอคะก็ได้แหละมั้งคะ อืมนั่นแหละกินข้าวกันดึกๆเนาะใช่ไหมใช่ค่ะแต่ใครเลย พี่ไปดูให้ Trick or treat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  จ้าเดี๋ยวแต่ลุงพูดเอง ฮะ คุณจะมาจับจับพวกหนูต้มกินเหรอคะไม่ไม่ไม่นะคะหนูขอโทษค่ะคือคือหนูไม่ได้ตั้งใจพี่จะมาบุกนะคะคือหนูขอโทษจริงๆเลยนะคะใช่ค่ะหนูขอโทษนะคะ นี่ขอโทษเรื่องอะไรเหรอ เอออย่าเข้ามาบ้านหนูได้ ไหมคะหนูกลัว อ่ะก็ได้ คุณกลัวรองเท้าฉันแล้วไง นี่ฉันไม่ได้จะมาจับเธอต้มกินหรอกนะ แต่ trick or treat ฮะ trick or treat อ๋ออ๋อค่ะ trick or treat เออค่ะ ลูกอมหน่อยค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูไปหาให้นะคะ พี่นิชา ไม่ลูกอมหนูพี่อย่าให้เขานะคะ นี่จะไม่ให้ได้ยังไงล่ะ แม่มดอ่ะ เขา trick or treat วันนี้เป็นวันฮาโลวีน น้องไปเอามาให้เขากันถ้าน้องไม่ให้เขานะเขาจะจับชีกาต้มกินเลยกับพี่เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะน้อง เหรอคะ ได้ค่ะหนูจะไปหา ลูกอมนี่นี่นี่ ทั้งหมดนี่คงได้ เดี๋ยวเขาจะมาต้มกินแน่ถ้าเราไม่ให้ พี่คะ เก่งมาก Trick or treat อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ พี่ให้เองนะหนูไม่ช่วยหรอก ทำไมอะหนูกลัวเขาจะกวนหนู โอ้ยนี่อะค่ะ ขอบคุณจ้า เธอชื่ออะไรนะนิชาค่ะ พี่จะไปบอกเขาทำไม เออเอาขอโทษ แล้วน้องเธอล่ะชีก้าค่ะ ฉันรู้อยู่แล้ว ค่ะ จะบอกทำไมนะ นี่ค่ะให้ให้น้องเขา อืม ฮ่าอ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 ่าเอออ่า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 เอออ่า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 เยอะอ่ะอ่ะ นี่นี่ค่ะคุณคือคุณลุง เออ คนนี้เขายังดีหน่อยเขาไม่ได้ว่าฉันนี่ค่ะค่ะน้อง ขอบคุณค่ะ เสียงร้อนหลอนนี่ค่ะคุณคุณทีทีก้าตัวปลอมค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพี่นิชาตัวจริง ไม่ต้องพูดยาวขนาดนั้นก็ได้นะคะ นี่ค่ะสำหรับทุกท่านเอิญขอลาไปก่อนนะคะ จะปิดเทปนี้แล้วเหรอ ไม่ใช่ปิดคลิปค่ะคือคือ bye bye สำหรับคุณค่ะ เอาเอาดีเปล่าใช่คืออะไรเหรอคะ นี่เธอ ปิดประตูทับเท้าฉันเหรอ เฮ้ย ออกมาจาก ไปไกลๆจากบ้านฉัน เออคุณคะนี่คือบ้านหนูนะคะอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนั่นแหละค่ะไปไกลๆเลย ฮะ เอาเจ็บเจ็บเจ็บนี่ไปเลย แม่มดท่านแม่มดรอหนูด้วยค่ะเอามานี่มันนี่เร็ว เฮ้ยโล่งใจ ใช่ เมื่อกี้พี่เกือบจะโดนเขากินแล้วเนี่ยก็บอกพี่นั่นแหละพูดมาก เอ้าว่าพี่อีกแล้วพูดไม่ได้พูดมากซะหน่อยก็ก็พูดดีๆแล้วนะ แต่พี่พูดเยอะเขาก็เลยโกรธพี่ละสิ นี่เด็กๆบ่นอะไรอีกฮะ นี่ นิชาบ่นน้องอีกแล้วเหรอ เออเปล่าค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ได้ Trick or Treat กันได้สนุกเลยค่ะ แต่เมื่อกี้เกือบจะโดนท่านแม่มดตบต้มกินแล้ว นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะเอาสุดท้าย ท้ายสุดไหมเออสุดท้ายค่ะ คือกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยโล่งถ้าพี่ไม่ให้ขนมเขานะ โดนต้มกินแน่เลยเนาะ อือหือบายค่ะ